สบายดีเนาะทุกคนคอยจะมาสอนเทคนิควิธีการปั่นฟอร์ดอีกสิเคยเนาะว่าเทคนิคนี้เฮาสีสามารถออกออเดอร์แดงหรือเขียวได้เนาะอ่า <c oughs> อ่าทุกคนจะสังเกตเห็นมาเนาะทุกคนจะตีเส้นไปนี่ยเอาไปตีเส้นตัวนี้ไปเนาะอ่ากราฟมันอยู่ในส่วนไซเบียเนาะส่วนกาบเป็นเล็ดคือแล็ดโลกแน่นี้อ่าทุกคนจะสังเกตเห็นบ่ว่าอ่าสังเกตเบิ่งจุดนี้เลย นี่แล้วก็แทงตัวนี้สองแทงนี้เห็นป่ะอ่ามันมันขึ้นไปเนาะแทงตัวนี้เนาะอธิบายแทงสีเขียวเด้ออธิบายแทงสีเขียวมันขึ้นไปนี่มันขึ้นไปแปลว่าพอขึ้นไปมาตับแนวมาตับแนวตาตัวนี้นะมันขึ้นไปขนางที่จะน้อยบอกก็ว่าแทงตัวนี้เป็นเป็นแทงทีรอดฐาเนาะแทงสีแดงนเป็นแทงทีรอด้านแนวแล้วก็มันช่วงแรกมันขึ้นเขียวอ่า ส่วนแกลกมันขีดเทียวมันมาตามแนวนี่มันมาตามแนวตาลตัวนี้เนาะมันมาตามแนวตาลนี่มันพักด้ราคาลงใดเป็นแถงตัวนี้อ่าเกิดเป็นยังเกิดเป็นพิ์บ้าเนาะก็คือว่าทามันอยู่ในส่วงไซเวนิยามของมันก็คือทามินบ้าเป็นสีแดงแถงโตไปมันมีโอกาสหรือว่ามันมีแนวโน้มที่จะเป็นสีแดงเนาะทามันอยู่ในส่วงไซเวเด้อทามันอยู่ในส่วงไซเวเท่านั้น ้าห็นแทงตงัวนี้มันมีแนวโน้มที่จะไปแดงลายขวาวเคียวเนาะอ่ะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันเลยนะว่าแมนแทบ่เพราะว่ามี่ฮาเบิงแทงตัวนี้แล้วก็แทงตัวนี้เนาะแทงตัวนี้มันก็ซื้อเห็นเทิแงแห้งซื้อสีพยายามเขามาก่อนขาง,งที่น้อยบัวก็่าแทงตัวนี้เนาะแทงตัวนี้ก็มันเปนไปตามแนวตาดแล้วแล้วก็มันเกิดเป็นพินบ้าเนาะ แทงต่อไปมันก็มีซีที่จะพักด้านราคาลงได้ข่าวกับวินงามๆเลยแบบนี้นะโอเค